ครับก็วันนี้มากับสารวัตรกำนันตำบลมะโป่ง
ครับสวัสดีครับคุณตุ๋มครับ
นะครับ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนมะโป่งเราคนหนองขาหรือคนอำเภอพันทองเนี่ย ไม่รู้
ใช่ครับ
ว่า อำเภอพันทองเราเนี่ย มีสถานที่รับเลี้ยงเด็กออทิสติก
ครับเชื่อว่าหลายๆคนไม่ทราบครับ
นะเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยนะ
ใช่ใช่
นะวันนี้
คือส่วนมากจะรู้ก็ว่าเออมีที่แปดริ้ว
อืม
ที่หนึ่ง
นะแต่พันทองเราเนี่ยมี
ใช่
วันนี้เราได้มีโอกาสได้คุยกับครูตุ๋ม
ค่ะ
นะครับเนาะสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
เนาะก็ได้มีโอกาสได้ได้ความรู้
ค่ะ
คุณครูผมถามนิดนึงความเป็นมาของสถานที่รับเลี้ยงเด็กออทิสติกในที่เนี้ยมันเป็นมายังไงครับ
ค่ะ ก็สืบเนื่องจาก ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรีนะคะ เรามีสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี แต่เนื่องจากว่าจำนวนเด็กเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ในอำเภอต่างๆ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเด็กที่จะไปที่อำเภอหนอง เอ่อ อำเภอบ้านบึงเนี่ย มันค่อนข้างไกล
ไกลใช่
แล้วก็ถ้าผู้ปกครองมีแค่มอเตอร์ไซค์หรือว่าต้องนั่งรถโดยสารเนี่ย มันก็จะเป็นการเสียเวลาแล้วก็มันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กใช่ค่ะ
ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วย
เราก็เลย เอ่อมีนโยบายในการที่จะมาเปิด เขาเรียกใช่ค่ะ
กระจายศูนย์
เขาเรียกหน่วยบริการ
อืม
ก็คือตามอำเภอต่างๆ เพื่อที่จะให้บริการกับเด็กในพื้นที่อำเภอนั้น
อันนี้จากกระทรวงไหนครับ
ๆ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ เป็นนโยบายของกระทรวง
อ๋อ ไม่ใช่ของเอกชน
ไม่ใช่
ของรัฐบาลเลย
คือคือที่นี่ของเราได้รับรองจากกระทรวง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ศึกษาธิการเลยใช่ไหมครับ
เป็นจัดเป็นสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
อืม
คือเรารับเด็กประเภทไหนบ้างครับ
อ่าของเราจริงๆเราให้บริการทั้งหมด เก้า ประเภทความพิการของเอ่อตามกฎกระทรวงนะคะก็จะ
ครับ
เก้าประเภท
มี อ่าการมองเห็น การได้ยิน สติปัญญา ร่างกายเอ่อ แอล ดี แอล ดี ก็คือบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ
อืมครับ
แล้วก็บกพร่องทางการพูดและภาษา บกพร่องเอ่อทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ แล้วก็ ออทิสติก แล้วก็พิการซ้อน พิการซ้อนนี่ก็คือประเภทความพิการมากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งประเภท ก็คือแต่สองประเภทขึ้นไปนี่ก็คือพิการซ้อน
อืม
ค่ะ ก็จะให้
เราเราเรารับเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
จริงๆตามนโยบายก็คือตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ คือถ้าอย่างเด็กบางคน
อืม
เช่นเด็กดาวน์ซินโดรมที่เขาสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่แรกเกิด
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะมารับบริการได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเป็นความรู้นิดครับดาวน์ซินโดรมกับ
ค่ะ
ออทิสติกเนี่ยมันมันต่างกันยังไงบ้าง
ออทิสติก
ดาวน์ซินโดรมเนี่ยจัดเป็นเด็ก อยู่ในประเภทบกพร่องทางสติปัญญา เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพัฒนาการช้า
ครับ อ๋อครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร การช่วยเหลือตนเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะช้า พูดช้าเดินช้านะคะ ส่วนออทิสติกเนี่ยเขาพัฒนาหน้าตาเขาจะปกติ
อืม
พัฒนาการเขาอาจจะช้า แต่ก็เขาจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เรื่องการเข้าสังคม แล้วก็มีปัญหาพฤติกรรม เช่น บางคนเดินเขย่ง บางคนสะบัดนิ้ว บางคนก็ชอบกรี๊ดอะไรเงี้ย จะเป็นปัญหาด้านพฤติกรรม
อืม อันนี้ก็คือออทิสติก
คือเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ดาวน์ซินโดรมนี่ก็จะมีลักษณะ ทางร่างกายหรือว่าหน้าตาในโดย
ปกติ
เฉพาะแบบใช่ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็จะดั้งแหมบ หูกลาง
อย่างที่เราเห็นเห็นกัน
อืมอันนี้คือดาวน์ซินโดรม
ใช่ค่ะเขาจะมีลักษณะของเขาโดยเฉพาะที่เป็นดาวน์ซินโดรม ส่วนสติปัญญาก็จะแบ่งเป็นพัฒนาการช้า ก็คือหน้าตาอาจจะปกติ แต่
อืม
เราวัดกันที่ ไอ คิว
คุณครูและและสถานที่แห่งเนี้ยส่วนใหญ่รับเด็ก ออทิสติกหรือดาวน์ซินโดรม
ทั้งสองค่ะ
ทั้งสองเลยใช่ไหม
ร่างกายเราก็รับ แต่ว่า ช่วงนี้เราไม่มีเด็กร่างกาย เพราะว่าเราไม่มีนักกายภาพ
อื
อ๋อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราที่เราดูแลหลักๆตอนนี้คือ
ม
พัฒนาพัฒนาการช้าดาวน์ซินโดรมแล้วก็ออทิสติก
คุณครูแล้วค่าใช้จ่ายในในในการที่เด็ก
ดูแลเด็กตรงนี้
ดูแลเด็กตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ก็
เราได้มาจากไหน
หลักๆก็จากกระทรวงนะคะค่าอาหารก็คือ
อืม
หัวละสามสิบบาท
อืม
นะคะ
ต่อคนต่อ
และ
ต่อคนต่อต่อวัน
เดือน ต่อวัน
แล้วอย่างอย่างนี้ผู้ปกครองจะเสียค่าใช้จ่าย อะไรบ้างครับ
ก็เราจะขอรับบริจาค เดือนละสามร้อยบาท
เดือนละสามร้อย
มือละสามร้อย
ใช่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นค่า ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกจังอ่ะคุณครู
ก็คือผู้ปกครองแถวนี้ก็ไม่ได้แบบ
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าผู้ปกครองมีจิตประสงค์ที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมจากสามร้อย
มีฐานะนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
บางคนเขาก็จะให้มากกว่าสามร้อยก็มี
อื
เพราะว่าเขาเห็นว่าเออเราดูดูแลลูกเขาตลอด
ม ใช่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยอย่างบางคนเอาหมาไปฝากเลี้ยงวันละสามร้อยนะใช่ไหม
วันละสามร้อยครับ วันละสามร้อย
ใช่ค่ะ
เออโอ้ยอย่างนี้ต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องชื่นชมคุณครูคุณครูมีกี่คนครับที่นี่
คุณครูจริงจัง
อ่ามีคุณครูสองคนค่ะแล้วก็พี่เลี้ยงหนึ่งคน
สองคน โอ้โห
แล้วแล้วที่นี่ สามารถที่จะรับเด็กได้ กี่คนครับ
อ่าเต็มที่คือสิบสี่
สิบสี่
เพราะ
อืม
คน
ว่าด้วยพื้นที่จำกัดของเรานะคะ แล้วก็เรื่องการจัดการเรียนการสอน
อ่า
ซึ่งเด็กพวกนี้การจัดการเรียนการสอนก็จะต้องจัดเฉพาะบุคคล
ครับ
ก็คือประกบตัวต่อตัว อย่างโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครูก็จะนั่งหนึ่งคน ประกบเด็กอีกหนึ่งคน
อ๋อ
นอกจากว่าเด็กคนไหนที่เขาพอจะทำงานเองได้
จ้ะ
เขาก็จะนั่งทำงานของเขาไป เราก็ให้งาน เราก็จะประกบเด็กที่เราเอ่อยังยังได้ไม่
ผม
ไม่เท่าไหร่
ชื่นชมครูมากเลยสามร้อยนี่ทำด้วยหัวใจทำด้วยจิตใจจริง
อืม เนาะ จริงชื่นชมคุณครูนิดนึงนิดนึงครับเอ่อขอคำแนะนำในกรณีที่ผู้ปกครองเอาเด็กมา
ค่ะ
จะฝากเลี้ยงที่เนี่ยสมมติว่าถ้าเต็มแล้ว คุณครูก็มี connection ส่งต่อหรือให้คำแนะนำ
ใช่
ผม
ได้ใช่ไหมครับ
ผมเชื่อว่าเชื่อว่าผู้นำหลายๆคนเนี่ย
อ่า
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะคือวันนี้ได้มีโอกาสมาเข้าเวรเข้านานบริการประชาชนเนี่ยนะก็เลย
อืม
มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณครู
ค่ะ
อย่างนี้คุณครูก็แนะนำก็ได้ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ได้สอบถาม
ได้ค่ะคือเรา
ครูสามารถแนะนำได้นะครับ
เราจะดูที่พัฒนาการเด็กก่อนนะคะบางคนอาจจะมาแบบเรียวๆเลยยังไม่ได้ผ่านหมอยังไม่ได้ผ่านอะไรมาแค่เอ่อบางทีด้วยความที่เราเคยประสานกับอบต
อืม
ครับ
ประสานกับศูนย์เด็กเล็กใช่เทศบาลอะไรเงี้ยเขาก็
เทศบาลอืม
อ่าพอเริ่มสังเกตว่าเด็กเริ่มมีพัฒนาการ เอ่อไม่เป็นไม่เอ่อต่ำกว่าปกติเขาก็จะอ่าลองไปให้คุณครูดูซิอ่าบางทีเขาก็มาหา
อืม ครับ อืม
ก็มาหาเราก็จะดูให้ ในคัดกรองในเบื้องต้นนะคะก็คือสังเกตจากพฤติกรรมแล้วก็จากการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง
จ้ะ อืม
อ่าแล้วก็อาจจะมีการทดสอบบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้า
จ้ะ
แต่ส่วนใหญ่อะถ้ามาแบบเรียวๆเนี่ยเราจะให้ไปหาหมอก่อน
อืม
เดี๋ยว
ค่ะเพราะ
อีกนิดนึงครับแล้วแล้วแล้ว อ่าเดือนหนึ่งสามร้อยเนี่ย รวมถึงอาหารการกินของเด็กอะไรหมดเลยหรือไง
อ่าไม่ค่ะอาอาหารเนี่ยก็คือของกระทรวงเนาะที่ว่ามื้อละ
ทาง ส่วนราชการ
สนับสนุนมา
สามสิบใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนขนมนมเราเออเรามีนมให้นมโรงเรียน
ผู้ปกครองสามารถนำมา
อืม
ค่ะแล้ว
หรือผู้ปกครองสามารถนำมาเสริมได้
ใช่ขนมเนี่ยเราจะให้ผู้ปกครองเอามาเองเพราะว่าเด็กบางคนเขาจะทาน
จ้ะ
ต่างกันบางคนแพ้นู่นแพ้นี่แพ้ข้าวสาลีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆวันเนี้ยผมอยากถ่ายรูปเด็กให้ดูด้วยนะแต่โดย
คงจะติดระเบียบเนาะ
อ่าอ่าก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าถ่ายให้
ว่าจะต้อง
ค่ะ
ท่านท่านผู้ชมได้ดูทีนี้คุณครูผม สอบถามประดับความรู้นิดนึง
ค่ะ
เด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ย สาเหตุมาจากอะไรครับ
เอ่อคือยังยังไม่มีสาเหตุที่ที่ชี้ชัดนะคะจากการวิจัยอะไรเงี้ยแต่ก็โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ
จ้ะ
กรรมพันธุ์
อืม
นะคะกรรมพันธุ์แล้วก็สภาพแวดล้อม
การเลี้ยงดูที่มีส่วนไหม
การเลี้ยงดูก็มีส่วน
เช่นเช่นการเลี้ยงดูที่มีส่วนเนี่ยคุณครูยกเป็นวิทยาทานสักนิดหนึ่งว่าเลี้ยงดูแบบไหนถึง
ค่ะ
เรื่องการดูโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรนี้
อ่า ใช่ค่ะก็คือเกี่ยวค่ะยิ่งยิ่งเล็กๆเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยแทนที่ผู้ปกครองจะ
เกี่ยวไหม
มีการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง
ฮะ
กลายเป็นเทคโนโลยี
กลายเป็นว่ายื่นโทรศัพท์ให้แล้วให้เด็ก หาข้อมูลด้วยตัวเองนู่นนี่นั่น
กลายเป็นเทคโนโลยีเป็นคนสอน
ถูกใช่ค่ะกลายเป็นว่าเขารับอย่างเดียวเลยคะแต่เขาไม่ได้สื่อสารออกไป
ใช่ครับผู้ใหญ่
ฮะ
อ่า
หลายๆครอบครัวที่เป็นอย่างนี้
เด็ก
ใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันเนี่ยค่ะแม้กระทั่งเด็กในโรงเรียนตอนเนี้ยที่
ผู้ใหญ่
จ้ะ
สังเกตว่าคุณหมอจะบอกว่าเด็กส่วนใหญ่จะเป็นสมาธิสั้น
เออ
ก็เนี่ยแหละค่ะด้วยสาเหตุนี้ใช่ค่ะก็คือการที่ผู้ปกครองไม่ได้
คือรูปแบบอย่างนี้
ด้วยสังคมโรงงานเนาะทำงานกว่าจะเลิกงานก็มืดค่ำอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้ลูกอยู่กับยายอยู่กับอะไรแล้ว
เลี้ยงลูก ด้วยโทรศัพท์
ใช่แล้วยายก็จะยื่นโทรศัพท์ให้
แต่ละผู้ใหญ่
ส่วนใหญ่
บางบางทีที่เราลงพื้นที่ไปผู้ปกครองจะบ่นว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ลูกแกนั่นมันเล่นแต่เกมเล่นแต่
จะเห็นแบบเนี้ย นะ
อืม
โทรศัพท์
แล้วไอการที่เด็กแม้กระทั่งเด็กปกติอะค่ะเด็กปกติติดเกมมันก็จะทำให้เด็กก้าวร้าวได้
อืม
อาจจะเป็นเด็กที่ประพฤติผิดไปอยู่ในสถานพินิจมันก็มีส่วนที่จะทำให้เด็กไปอยู่ในสถานพินิจได้เรื่องเกมเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อ
ผมเชื่อว่า
คุณ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ออกไปนี่อาจจะได้ข้อคิด
คุณครู
เยอะเลย
แนะนำผู้ปกครองหน่อยครับ เราควรที่จะ
ก็ สำหรับผู้ปกครองนะคะคือการดูแลบุตรหลานนะมันเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะ ช่วงวัยแรกเกิดถึงหกปีเนี่ย มันเป็นเขาเรียกช่วงวัยทองของเด็กปฐมวัย
ไวทอง
ใช่ค่ะเพราะเด็ก
เด็กมีไวทอง
ใช่ค่ะเป็นเด็กเอ่อมันเป็นช่วงที่เด็ก เขาจะเรียนรู้ได้เร็ว
อืม
เช่นสังเกตง่ายๆคือเด็กจะชอบเลียนแบบ
อ๋อครับ
เลียนแบบพฤติกรรมผู้ใหญ่เลียนแบบเพื่อนเลียนแบบนี้นี่คือช่วงวัยทองของเขาถ้าเขาได้เรียนแบบพฤติกรรมที่ดีได้รับการ
ก็จะซึมซับสิ่งที่ดี
ใช่ค่ะได้ได้ได้ฝึกที่ดีมีพัฒนาการที่ดีเป็นไปตามวัย พัฒนาการต่อไปเขาก็จะเป็นไปตามวัยสามารถอยู่ในโรงเรียนได้ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พัฒนาการเขาอยู่กับโทรศัพท์ แล้วเขาไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้คุยกับใครอย่างเงี้ยพัฒนาการเขาก็จะหยุดชะงัก
อ๋อ
แล้วมันก็จะทำให้ช้า
คือโลกทัศน์เขาก็จะแคบ
ใช่ค่ะอันนี้คือมีส่วนค่ะสำหรับผู้ปกครองที่ ทำงานเนาะอันนี้ก็แต่ก็เห็นใจอะค่ะเพราะว่าเพราะเด็กที่นี่ก็เป็นก็คือผู้ปกครองทำงาน
ผู้ปกครองก็ต้องดิ้นรน
คือคือผมพูดอ่ย่างนี้สมัยก่อนผู้ปกครองก็ทำงานเหมือนกัน
ใช ใช่
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป สมัยก่อนนี่ผู้ปกครองทำงานเด็กๆก็ยังไป
ไปวิ่งเล่นท้อง
หมากเก็บ
ใช
นา
เอ่อหรือ
ใช่
ไปวิ่งเล่นท้องนาไป
กระโดดยาง
ใช
กระโดดยาง
เออ่
ใช่
แต่ทุกวันนี้เลี้ยงลูกด้วย
ด้วย
เงิน
โทรศัพท์ใช่
เทคโนโลยี
กับโทรศัพท์
ด้วยเงิน
คือจริงๆเด็กวัยเนี้ยควรจะวิ่งเล่นตามวัย เอ่อ
ได้พัฒนาการของร่างกาย
วิ่ง ใช่ค่ะร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมเด็กปฐมวัยก็คือร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม
จิตใจ แต่มากลับกันเดี๋ยวนี้เป็น
นะคะ
พัฒนาการที่แคบลง
เทคโนโลยีอย่างเดียวบางผู้ปกครองบางคนบอกว่าอุ้ยลูกฉันพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่เล็ก
ชื่นชม
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกนะเด็กวัยนี้สามถามว่า
อ้าว เหรอ
ควรจะพูดภาษาอังกฤษ ไหมทั้งที่ภาษาไทยยังพูดไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่จริงไหมคะสื่อสารเราต้องสื่อสารภาษาแม่ของเราก่อน
อ๋อ
เรายังเรายังแอบชื่นชมนะว่า
อืม เออลูกหลานเราพูดภาษาอังกฤษเก่ง
เออ เออใช่ครับ
เด็กออทิสติกครูเนี่ยค่ะ คุยกับครูเป็นภาษาอังกฤษนะ
เอ้า
อ้าวทำไมอ่ะคุณครู
ยังไง
เขาด้วยความเขาดู YouTube ไงคะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เขาก็จะร้องเพลงแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็พูดเป็นภาษาการ์ตูน กลายเป็นว่าเขาพูดสื่อสารกับครูไม่ได้
ใช่ครับผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเด็กเด็กออทิสติกหรือว่าเด็กคนนี้ที่เขา เขาจะเก่งในเรื่องของ ของคอมพิวเตอร์เก่งในเรื่องของโทรศัพท์เก่งมาก
ใช่ ใช่
บางที
อืม
เข้าเข้า iPad เข้าได้ค่ะ
ผู้ปกครองบางคนเนี่ย ใช่บางคนผู้ปกครองบางคนนี่ทำไม่เป็นต้องให้เด็ก
อืม โอ้
ทำให้
เออ
ได้ได้ความรู้คุณครูแล้วก็อย่างนี้ เอ่อ ในการเปิดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด
อ่าของเราจะเปิดจันทร์เอ่อเด็กมาเรียนจันทร์ถึงพฤหัส
มียังไงครับ จ้ะ
ส่วนวันศุกร์เนี่ยคุณครูจะออกเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
อ๋อมีเยี่ยมบ้าง
ก็คือไปดูเด็กเด็กที่บ้านเด็กที่ติดเตียงอะค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะเรามีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งคือเด็กที่อยู่ที่บ้านที่เป็นเด็กติดเตียงที่ไม่สามารถที่จะมาเรียนที่นี่ได้เราก็ต้องไปให้บริการเขา
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียนที่เราจะต้องไปคัดกรองไปให้คำแนะนำของ
อ๋อ
ครับ
กับคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมกับท่านสารวัตรเนี่ยมีอะไรช่วยเหลือก็ เดี๋ยวยินดีจะเอามาสนับสนุน
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เนาะก็ผมเพิ่งรู้เพิ่งเห็นจริงๆพี่น้องอำเภอพานทองเรามีสิ่งดีๆอยู่ที่นี่ นะคุณครูครับตรงนี้อยู่ที่หนองระข่า
ใช่ค่ะ
เอ่อตรงนี้เขาเรียกอาคารอะไรนะ
อาคารอพปร
อาคารอปพลหนองระข่าเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือถ้าผู้ปกครองคนไหนอยากได้ความรู้อยากได้ เอ่อสอบถามข้อมูลมาติดต่อที่คุณครูนี่ได้เลย
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะหรือว่า
อืม
ต้องการ โรงเรียนโรงเรียนที่เปิดให้เปิดห้องพิเศษสำหรับเด็กพวกนี้ก็มีที่เป็นเครือข่ายของเราที่เรา
อ๋อมีอีก อ๋อ
ทำงานร่วมกันอยู่เช่นโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงโรงเรียนเสื้อสำราญอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผมเชื่อว่า อย่างผู้นำเราเราเนี่ย บางคนหรืออาจจะหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนาะ
ผมก็ไม่รู้
บางทีลูกบ้านมาขอคำแนะนำว่าเออลูกฉันเป็นอย่างนี้หลานฉันเป็นอย่างเนี้ย
เออ เออ
ค่ะ
มาขอคำแนะนำว่าจะไปติดต่อตรงไหนได้อะไรยังไงบางทีเราก็
อืม
ให้คำตอบไม่ได้เนาะเพราะเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไม่รู้
ตรงนี้มีอยู่
อืม
ค่ะ
อ่าวันนี้
คุณครูตุ้ม
ก็ คุณครูตุ้มนี่
ครูตุ่ม
ตุ๋ม <laughs> ครับ
อ่า
ได้มาคุยในวันนี้ได้ได้ได้ความรู้มากแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ได้นำเรื่องราวดีๆไป
ใช่
บอกเล่าให้ลูกบ้านฟังว่าเออที่นี่มี
ก็ เนาะ
ศูนย์อย่างนี้
ก็เป็นกำลังใจให้คุณครู
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวอำเภอพานทองเรา
ครับ ครับ
เนาะก็พี่น้องถ้าสนใจหรือว่าเอ่อเราติดขัดไอ้เรื่องพวกเนี้ยก็มาติดต่อที่คุณครูนี้ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะติดต่อสอบถามได้ค่ะ
เนาะนะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณครู นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
เนาะขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
จ้าจ้าครับ
ค่ะ